<laughs> กำลังกอดหมูดูทีวี คิดถึงพุงใหญ่ๆ เจอกันตั้ง2 วัน กอดหมูดูทีวีดูสิ ดูพุงเขาก่อน พุงเขาใหญ่ไหม ให้ฟังเสียง <laughs> คิดถึง พุงใหญ่ๆ
สนุกค่ะอีกรอบอ่ะ นี่ง่ายมากเลยเนาะบุ๊กเนาะ
นางหลับจ้า มาคิดถึงกันมากเลย ไม่เจอกัน2 วัน
บุ๊กแข็งแรงมากจริงๆค่ะเพราะว่าปกติถ้าทำใต้สะพานโค้งมันต้องพื้นที่ค่อนข้างแน่นๆเนาะนิ่มๆมากยังไม่ได้เลยนี่บุ๊กเขาแบบว่าตัวแข็งมากจริง
ความ แข็งแรงของคุณบุ๊กนะฮะซึ่งฝึกมาทั้งสิ้นแล้วกี่ปีนะฮะ
2 ปีครับ
แค่2 ปีเหรอ
คืออย่างนี้ครับจริงๆอ่ะบุ๊กออกกำลังกาย